Blackpink นั้นได้ขึ้นปกนิตยสาร Time โดยได้รับเลือกให้เป็น Entertainer of the Year โดยสมาชิกทุกคนนั้นมีเครดิตหมดยกเว้นลิซ่าที่แม้แต่ชื่อเพลงสักเพลงก็ไม่เคยเอ่ยถึง ผมเป็น creator และทำงานหน้าคอมวันหนึ่งก็นับ 10 ชั่วโมง เรียกว่าหนักหน่วงเลยทีเดียว แว่นตากรองแสงจึงต้องเข้ามาแทนตัวเดิมที่ใช้มานานแล้วหนึ่ง Ophtus คือแบรนด์แว่นตากรองแสงอันดับหนึ่งของเกมเมอร์ที่ผมเลือกใช้ และรุ่น Hover เป็นรุ่นที่ใช้อยู่เลนส์ Retina X Clear ดีงามตาไม่ล้าแม้จะนั่งเผือกทั้งคืน แถมตัวแว่นเองทำจากสแตนเลสครับน้ำหนักเบา สบายหูเข้าไปอีก และช่วงนี้ Ophtus เอาใจคอลูกหนังด้วยการแจกตั๋วบอลโลกมูลค่าเกือบแสนบาทใครอยากได้แว่นกรองแสงเทพๆพร้อมลุ้นบินลัดฟ้าติดขอบสนามบอลโลกรีบไปที่เพจเขาได้เลย แบ็คพิงขึ้นปกนิตยสาร Time ครับ ได้รับเลือกให้เป็น Entertainer of the Year ซึ่งสาวๆนั้นไปถ่ายกันที่ลอสแอนเจลิสน่าจะเป็นช่วงที่เธอนั้นเดินสายแสดงคอนเสิร์ต World Tour ที่ฝั่งอเมริกา
Jennie, Jisoo, Lisa, and Rosé.
Time บอกว่า Blackpink นั้นทะยานสู่เกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้เพราะสมาชิกในวงแต่ละคนนั้นได้รับโอกาสใน way ของแต่ละคน แต่ถึงกระนั้นเองชื่อเสียงของตัววงก็ยังนำหน้ารายบุคคลอยู่ แต่แม้ถึงว่าชื่อเสียงของวงนั้นจะนำหน้ารายบุคคลสักเท่าไหร่ ชื่อเสียงของ member ในแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเจนนี่จีซูโรเซ่หรือแม้แต่ลิซ่าก็ยังดังกว่าวงป๊อปส่วนใหญ่ที่นำมารวมกันทั้งวงแล้วเสียอีก
Kicking the door, waving the coco.
ปี 2022 นี้สิ่งที่น่าทึ่งของ Blackpink นั่นก็คือการปรากฏตัวของงาน VMAs ของ MTV ที่จัดขึ้นที่รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงเพลงฮิตอย่าง Pink Venom ก่อนที่จะเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกในเดือนตุลาคมกับ 27 เมืองตลอด 9 เดือน
Stop and I'm feeling the lead. Design a crown so it wouldn't be me.
และช่อง Blackpink บน YouTube นั้นก็มียอด Subscribe กว่า 83 ล้าน user เรียกว่ายิ่งใหญ่สมมงเด็ดสระตีเจ๋งๆ
Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
ไทม์บอกว่าการออดิชั่นของ Blackpink นั้นเริ่มต้นจากที่ YG นั้นเป็นค่าย Big Three ในอดีตของเกาหลีใต้ การ train มากว่า 5 ปีในช่วงเด็กฝึก สาวๆแต่ละคนนั้นก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นรวมไปถึงฟอร์มวงร่วมกัน ซึ่งจะต้องผ่านมาตรฐานการฝึกที่เข้มงวดของอุตสาหกรรม K-POP ที่มียอดเงินสะพัดกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ในแต่ละปี โดย Blackpink นั้นก็คือหนึ่งใน key นั้น
Like blah, blah, blah. Your eyes, nose, lips, every looking at me red.
แบล็คพิงค์นั้นเดบิวต์มาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบ 7 ปีของ YG แน่นอนครับว่ามันถูกคาดหวังไว้อย่างสูงลิ่ว การเปิดตัวด้วยเพลง Whistle และก็ Boombayah เป็นการเปิดตัวที่มาพร้อมกับการ Dance on the Floor อย่างกระฉับกระเฉง เจนนี่และลิซ่านั้นเป็นคนแรปในขณะที่โรเซ่และก็จีซูนั้นเป็นผู้ขับร้อง
Click, clack, bada bing, bada boom.
พวกเขาทั้ง 4 คนนั้นแสดงออกถึงความเท่ไปพร้อมๆกับการเติบโตของแฟนคลับที่เรียกว่า Blink อย่างรวดเร็ว เจนนี่บอกว่าพวกเขานั้นเป็นดาว 4 ดวงในฉบับของพวกเขาเอง และต่อมาในปี 2018 ก็มีการร่วมมือกันกับค่าย Interscope ของ Universal Music Group เพื่อผนึกกำลังขยายธุรกิจนอกเอเชีย และก็หยางมินซุกประธาน YG คนปัจจุบันบอกว่า Blackpink นั้นจะไม่ใช่แค่ไอคอนของกระแสนิยมในด้านดนตรีเท่านั้น แต่จะยังรวมไปถึงความงามแฟชั่น และรวมไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกด้วย นี่ก็คือความมั่นหน้ามั่นโหนกของหยางมินซุกน้องชายของหยางฮยอนซอกผู้ก่อตั้ง YG
혹시 난 누가 날 막아 I'ma go brrr, Rambo.
โปรเจกต์โซโล่ในช่วงแรกนะครับ เริ่มต้นด้วยเจนนี่ในเพลงโซโล่ โดยในปี 2023 Ambassador ของ Chanel จะปรากฏตัวในรายการ The Idol ของ HBO ในขณะที่ลิซ่านั้นซึ่งเป็นตัวแทนแบรนด์หรูอย่างเซลีนที่ได้เปิดตัวโซโล่เดี่ยว 2 เพลงที่สะท้อนถึงความสามารถพิเศษของเธอที่มีต่อดนตรีฮิปฮอปที่กอกโสตประสาท
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
ส่วนจีซูนั้นเปิดตัวเป็นนักแสดงครั้งแรกในเรื่อง Snowdrop พร้อมกับผู้ติดตามกว่า 66 ล้านคนบน Instagram ซึ่งกลายเป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีคนแรกที่มีผู้ติดตามสูงที่สุดในแพลตฟอร์ม Instagram
한 번만 왔으면 좋겠어.
พร้อมกันนี้โรเซ่เจ้าของซิงเกิล On the Ground และก็เพลง Gone ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี 2021 ก็ติดชาร์ตอย่างสูงทั่วโลกพร้อมกับการปรากฏตัวของเธอในงาน Met Gala เมื่อปีที่แล้วในชุดของแซนโลฮอง
All my love is gone, now you're dead and gone.
การได้ร่วมงานของ Paris Fashion Week ของ Blackpink ในปีนี้จีซูบอกว่าการได้ไปปารีสและพบปะแฟนๆของเธอแบบตัวเป็นๆครั้งแรกหลังจากที่เกิดโรคระบาดมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำมากที่สุดสำหรับจีซูและนอกจากนี้แล้วไทม์ก็ได้ยกตัวเลขที่จีซูนั้นได้มูลค่าทางสื่อกระตุ้นยอดขายให้กับ Dior แนบเข้ามาด้วยและนอกจากนี้แล้วนะครับไทม์เขาก็ได้กล่าวต่อไปว่าในช่วงนี้เอง Blackpink นั้นก็มีทัวร์ไม่หยุดมากกว่า 20 วันไล่มาตั้งแต่เบอร์ลินไปจนถึงกรุงเทพมหานครมันเป็นงานยากมากด้วยตารางทัวร์ที่เจ้มจนขนาดมือโปรที่เดินสายทัวร์ก็ยังลำบากในสารคดีฮิตอย่าง Blackpink ที่ฉายอยู่บน Netflix เมื่อปี 2020 เราจะเห็นว่าพวกเขานั้นต้องต่อสู้กับตารางงานที่ไม่มีพักเพียงใดแต่คราวนี้พวกเธอนั้นบอกว่าเตรียมตัวมาดีเจนนี่บอกว่าตอนนี้พวกเรารู้วิธีดูแลตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเราพยายามเตรียมพร้อมทั้งเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของเราให้ดีเราต้องการให้ทุกคนนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยกฎข้อหนึ่งเจนนี่บอกว่าอย่าไปมองที่อนาคตแต่ให้สนุกไปกับทุกๆวันและลิซ่าก็ได้บอกว่าการที่ได้กลับมาพร้อมกับทีมเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตและพบปะแฟนๆจากทั่วโลกนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดเนื้อหาก็จะประมาณนี้หากใครต้องการอ่านเต็มๆนะครับเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยอันนั้นจะละเอียดกว่าอันนี้ผมแค่มาสรุปรวมให้ฟังทีนี้นี่คืองาน Copyright ที่เป็นต้นฉบับข้อความทั้งหมดนั้นจะต้องมีการบีบตรวจทานจากเจ้าหน้าที่ของ YG เพื่อแอปพูฟหรือว่ารับรองก่อนตีพิมพ์โดยประเด็นที่น่าสนใจก็คือในนิตยสารที่เป็นการนำมาเขียนบนเว็บไซต์แฟนๆของลิซ่ารู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดในบางสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะถูกลดทอนมากกว่าที่ควรจะเป็นตัวอย่างเช่นชื่อเพลงลาลิสาและเพลง Money นั้นไม่ถูกพูดถึงในบทความแน่นอนครับว่าพวกเธอนั้นคือ Entertainer of the Year แต่ในนิตยสารฉบับนี้เน้นความภูมิใจของความเป็นคนในชาติเกาหลีสูงสุดโดยเราจะเห็นว่ามีการใช้คำว่า K-pop เพื่อเน้นย้ำว่าสาวๆนั้นมาจากอุตสาหกรรมจากกรุงโซลดังนั้นความสำเร็จนี้ไม่ได้บ่งบอกความเป็นรากเหง้าแบบเฉพาะตัวตนที่มีอัตลักษณ์เฉพาะจะไม่ถูกเขียนลงไปในนิตยสารฉบับนี้ตัวอย่างเช่นเราจะเห็นความสำเร็จในคำว่าที่สุดของการบ่งบอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจาก K-pop อย่างชัดเจนด้วยการสื่อผ่านการรับรู้ว่าเจนนี่นั้นจะได้เล่นซีรีส์ใน The Idol จากต่างประเทศของ HBO จีซูได้เล่นซีรีส์เรื่องแรกอย่าง Snowdrop พร้อมกับยอด follower บน Instagram สูงสุดของนักแสดงในเกาหลีหรือแม้แต่การโชว์ของโรเซ่ในงาน Met Gala ของ YSL เมื่อปีที่ผ่านมารวมไปถึงผลงานอย่าง On the Ground และเพลง Gone ที่ปล่อยออกมาในปี 2021 โดยทั้ง3คนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรเซ่จีซูหรือแม้แต่เจนนี่พวกเขาทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเคป๊อปแต่ในขณะเดียวกันที่ลิซ่านั้นกลับต่างออกไปเธอเป็นหญิงไทยที่หอบความฝันเดินเข้าไปที่ถึงแม้ว่าจะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินเคป๊อปแต่ต้องแลกมาด้วยคำด่าทอดูถูกถึงความเป็น SEA ไม่ใช่จีนหรือว่าญี่ปุ่นที่คนเกาหลีนั้นเขายอมรับแถมเธอนั้นต้องสู้ด้วยแรงกดดันมากมายไม่ว่าจะเป็นการล่ารายชื่อถอดถอนเธอออกจากวงจนเธอนั้นเกิดความเครียดสะสมยาวมาเรื่อยมาจนกดดันท้ายที่สุดแล้วเธอก็ออกมาพูดใน Rolling Stone ว่าช่วงในปี 2017 หรือ 2018 รอยต่อระหว่างเพลง As If It's Your Last หรือว่าเพลงตูดูตูดูแต่จริงๆแล้วเพลงนี้น่าจะอัดก่อนหน้านั้นลิซ่าเธอบอกว่าเธอนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยไปอัดเสียงก็ไม่มีเสียงออกมาเธอรู้สึกว่าเธอนั้นกดดันจนร้องไห้และก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นตัวถ่วงของวงไม่ได้มีการบอกว่าต้นเหตุมาจากอะไรมีแต่เธอบอกว่าตัวเธอเองนั้นเป็นตัวถ่วงของทีมและหลังจากนั้นมาพอเธอประสบความสำเร็จสูงสุดของศิลปินเดี่ยวฝั่งหญิงสถิตินั้นก็วิ่งอ้อมโลกมาพักใหญ่สุดท้ายแล้วในเกาหลีก็เริ่มลงความสำเร็จของเธอไล่มาตั้งแต่รายการที่ลิซ่านั้นไปออกอย่าง Youth With You ที่ประเทศจีนรวมไปถึงกระแสนิยมเคป๊อปในเอเชียที่สื่อเกาหลีนั้นบอกเองว่าลิซ่านั้นเป็นตัวจุดประกายของวัยรุ่น generation ในปัจจุบันทั้งนี้ก็รวมไปถึง V Magazine ที่บอกว่าลิซ่านั้นเปรียบเสมือนผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อุตสาหกรรมเคป๊อปเธอคือแรปเปอร์ดวงใหม่และเป็นนางพญา master แห่งการเต้นความสำเร็จของลิซ่านั้นยิงยาวมาเรื่อยๆพร้อมกับการเปิดใจของผู้คนนั้นที่ได้พบเห็นจนสุดท้ายเธอนั้นก็ถูกวางให้เป็นต้นแบบของความสำเร็จแห่งอุตสาหกรรมเคป๊อปที่จะต้องศึกษาความสำเร็จของเธอเพื่อให้อุตสาหกรรมเคป๊อปนั้นเดินไปได้อย่างยั่งยืนแต่ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างไรคำว่า K-POP ก็คือ K-POP การปฏิบัติและการพูดถึงอย่างไม่เท่าเทียมก็ยังคงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนหรือว่าในปัจจุบันที่ถึงแม้ว่าจะน้อยลงแล้วก็ตามแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ยังคงมีอยู่ทั้งนี้เหตุผลจริงๆเราอาจจะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเพราะเขานั้นต้องการดำรงและคงความเป็น culture ของ K-POP ที่มาจากคนเกาหลีไม่ว่าจะเป็นการให้แสงสาดสีมากกว่าคนนอกที่ได้ดีเกินไปแต่ไม่ใช่คนเกาหลีเพื่อให้เกิดสมดุลหรือเปล่าทั้งนี้แม้กระทั่งสื่อใหญ่อย่างไทม์ที่แม้แต่จะเอ่ยชื่อเพลงอย่าง Money หรือว่าลาลิสาที่ดังทั่วภาคพื้นอเมริกาหรือว่ายุโรปแถมลาลิสาเนี่ยนะครับเป็นเพลงแรกที่สามารถล้มอเดลที่อยู่มาบน iTunes Top Chart อันดับ1ยึดได้กว่า102 ชาร์ตลงได้และเพลง Money เองเพลงที่ไม่มีการโปรโมทในรายการเพลงไม่มีแม้กระทั่งบิลบอร์ดมีก็แต่ performance version แต่กลับเป็นเพลงหนึ่งที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเพลง B-side จากเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จอย่างมากบน Spotify K-pop ทั้งนี้รวมไปถึงยอด follow IG ที่ยืนหนึ่งและรางวัลใน VMAs ที่จัดขึ้นที่อเมริกาของ MTV นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเธอนั้นประสบความสำเร็จจนได้รางวัล Best K-pop มาถือการไม่เอ่ยถึงชื่อเพลงของเธอแต่มีบทสัมภาษณ์ของ CEO YG คนปัจจุบันไล่ยาวเรื่องราวต่างๆแต่ขาดซึ่งแกนกลางของบุคคลในวงที่มีแค่4คนก็ทำให้แฟนๆคิดว่าบทความนั้นทำดีแต่ว่าขอตีตกเพราะทุกคนมีเครดิตผลงานหมดยกเว้นลิซ่าและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ในช่วงนี้ลิซ่าลงข่าวในเกาหลีแทบจะวันเว้นวัน ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นกรณีศึกษาของคนเกาหลีใต้ในด้านความสำเร็จที่เกิดขึ้นในฐานะศิลปินเคป๊อปย้ำว่าในฐานะศิลปินเดี่ยวเคป๊อปใครจะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นวงให้พักก่อน ตอนนี้ลิซ่าดังมากๆเลยนะครับในเกาหลีหากไม่ดังจริงๆ ไม่ได้พื้นที่สื่อบนจอทีวีในด้านดีๆ บ่อยขนาดนี้อย่างแน่นอน ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วให้เห็นภาพเลยก็คือตอน Youth With You ซีซั่น2ที่ลิซ่านั้นดังมากๆในรอบนอก แต่ในเกาหลีนั้น จริงๆ <laughs>
Hello everyone，我是《青春有你》第三季导师 Lisa。
หากย้อนไปในตอนที่เธอนั้นเดบิวต์ใหม่ๆ จนถึงปี 2020 อย่าว่าแต่พื้นที่สื่อแทบจะไม่มีเลย หน้าของเธอก็ไม่อยากจะถ่าย สังเกตได้จากงานรางวัลปลายปี และงานโปรโมทเพลงบนเวทีได้เลย ขนาดเป็นท่อนร้องท่อนแรปของเธอเด่นๆ กล้องที่ว่าดีๆอยู่ก็เป็นกล้องผีไปเลย ถ่ายวิวบ้าง บรรยากาศบ้าง close up นั่นบ้าง นี่บ้าง มั่วไปหมด นี่ถ้าร้อง1นาทีของเพลงทั้งหมดนี่จะไม่ว่าเลย แต่นี่บางเพลงก็ร้องน้อย ก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นก็น้อยใจกันไปตามๆกัน และถ้าอยากเห็นลิซ่าเต็มๆอิ่มก็ต้องไปอาศัย fancam ลิซ่าโฟกัสเอา ดังนั้นจงอย่าแปลกใจในช่วงแรกๆที่จะเห็น fancam ของลิซ่านั้นมีวิวที่เยอะมากๆ และนอกจาก fancam แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือทำตัวเป็นปรสิตไปเหลือบมองใน fancam ของคนอื่น ว่ามีหรือเปล่าถ่ายติดน้องหรือเปล่า และก็ชมออกรสออกชาติสุดฤทธิ์เลย ประมาณว่าไม่เห็นตัวเห็นแต่เงา และมีแต่แขนก็ happy อันนี้เรื่องจริง <laughs> นี่ยังไม่นับงานในเกาหลีอย่างแบรนด์เจ้าภาพอย่างโอเลนที่ครั้งหนึ่งนั้นโอเลนฮ่องกงเคยทำวีรกรรมแสบเอาไว้อยู่ พูดได้เลยว่ามีความเลือกปฏิบัติจนน่าเกลียด วงที่กำลังดังเซ็นสัญญาไปต้องการแค่เกาหลีไม่เอาไทย โปสเตอร์ไม่มีชื่อก็เขียนผิด แถมในอินสตาแกรมก็ไม่ใส่ด้วย ถ่ายก็ตกเฟรมอีกต่างหาก นี่ยังไม่รวมชุดสหกรณ์แบบ1ชุดถ่ายทุกเซต ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนกับว่าเป็นตัวแถมที่ทางแบรนด์นั้นไม่ต้องการ บางคนถึงขนาดว่าดีลนี้มี 3 คน ไม่งั้นเขาคงดูแลเธอดีกว่านี้ในฐานะ endorser ที่มีแค่ 4 คนทว่ามีเป็นลอยๆกับซิบวาดอกนี้มีอยู่4คนไหมสู้ เป็นคุณคุณจะรู้สึกไหม ถ้าเห็นเพื่อนๆนั้นเดินไปเปลี่ยนชุด แต่ตัวเองนั้นได้ชุดเดิมทั้งเซ็ตและก็ไม่มีโมเมนต์นั่งรอพี่ๆในวงเปลี่ยนชุดจนเสร็จ แล้วตัวเองก็บอกว่า ว้าว สวยจังเลยค่ะพี่ขาแบบนี้เหรอฮะ แต่โชคดีครับที่ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่บวกมากๆ ขนาดเธอโดนโกงไปพันล้านวอน เธอยังปล่อยวาง เธอบอกว่าสงสัยชาติที่แล้วนั้นเธอคงทำกับเขาเอาไว้ ชาตินี้ก็เลยต้องมาชดใช้กรรมในส่วนตรงนั้นไป โอ้โห แม่พระ และนอกจากนี้แล้วนะครับเหตุการณ์ที่มีกระแสโด่งดังไม่ว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกันในค่ายการดูแลเธอที่ไม่ดีทั้งที่ค่ายของคุณนั้นก็ไม่ได้มีนักร้องเป็นกองทัพ ฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกดราม่าทุกการเรียกร้องนั้น แฟนคลับนั้นมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ผู้คนให้ความสนใจในตัวลิซ่ามากขึ้นก็คือพวกคุณ คนที่ผลักดันให้เธอนั้นได้รับความยุติธรรมก็คือพวกคุณอีกนั่นแหละ คนที่สนับสนุนทุกกิจกรรมของเธอก็คือพวกคุณอีกนั่นแหละ คนที่ทำให้แบรนด์ต่างๆ เห็นถึงความ Impact ของผู้หญิงคนนี้ก็คือพวกคุณอีกเช่นกัน ฉะนั้นคนที่ผลักดันลิซ่าไปพร้อมๆกับความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมก็คือแฟนๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับด้านสายแฟชั่น ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความสำคัญอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆหนึ่งในทีมงานของลิซ่าให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์โชซุนของเกาหลีใต้ว่าลิซ่าอาจจะตกเป็นเป้าเพราะว่าเธอนั้นเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ไม่มีครอบครัวคอยช่วยเหลืออยู่ไกลๆเหมือนกับเพื่อนๆในวง เนื่องจากว่าเธอนั้นต้องจากครอบครัวที่เมืองไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้ตั้งแต่อายุ 14 ปี ฉะนั้นจงอย่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าไอดอลทุกคนที่จะเข้าไปล่าฝันในเคป๊อปก็ล้วนแล้วแต่รู้เรื่องราวเหล่านี้ดีกว่าใคร เพราะมันคือสิ่งที่พวกเขานั้นยอมรับก่อนที่พวกเขานั้นจะก้าวเท้าเข้าสู่วงการไอดอลในเคป๊อปความสามารถของลิซ่านั้นเริ่มเห็นได้ชัดทุกการ comeback และชัดเจนขึ้นทุกการแสดงไม่ว่าจะเป็นบนเวที หรือแม้แต่ในช่องของเธอบน YouTube อย่าง Lily Film กระแสถาโถมนั้นเข้ามาหาตัวเธออย่างมากมาย และไม่ได้มโน ความดังของเธอนั้น peak ขั้นสุดเมื่อโซโล่ครั้งแรกของเธอนั้นถูกเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 10 กันยายนปี 2021 ที่ผ่านมา กระแสทั่วโลกนั้นพุ่งเป้ามาที่เธอ แต่สื่อทางทีวีของเกาหลีนั้นยังคงไม่ได้เสนอข่าวมากนัก แต่ดีตรงที่สื่อออนไลน์ของเกาหลีใต้นั้นเล่นข่าวของลิซ่าทุกสำนัก และนั่นคือสัญญาณที่ดี เพราะว่าการเล่นข่าวของสื่อเอง บางครั้งไม่ได้มาจาก media page ทางฝั่ง YG แต่ว่าเป็นทางสำนักข่าวนั้นเขียนสกู๊ปขึ้นมาใหม่เอี่ยม หลายๆคนที่ได้ฟังผมพูดถึงตรงนี้แล้วอาจจะคิดว่าเกาหลีมันเล็กไปก็ใช่ แต่อย่าลืมว่าเธอมาจากเคป๊อป ฉะนั้นการได้รับการยอมรับจากเคป๊อปมันคือความสำเร็จพร้อมกับกำไรชีวิต เพราะคำพูดที่ว่าดังแค่ใน SEA เท่านั้นมันจะใช้ไม่ได้ทันที ซึ่งนี่ขนาดเพลง Money ดังขนาดนี้นะครับ ผู้ใช้เกาหลีบางคนยังตั้งกระทู้บอกว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพลง Money นั้นเป็นของลิซ่า มันเหมือนเป็นเพลงจีน ซึ่งคนเขาเข้ามาเห็นก็เข้ามาตอบว่า เพราะเธอนั้นโง่มากกว่า เพลงมันเป็นภาษาอังกฤษ ฟังยังไงมันจะเป็นภาษาจีน <laughs> และนอกจากนี้แล้วยังคงแซะรางวัลที่ลิซ่านั้นได้อันดับหนึ่งในผู้หญิงหน้าสวยที่สุดในปี 2021 นี้ไปครอง พวกเขาบอกว่า SEA Popular Vote อันดับหนึ่งหน้าสวยคือแฟนๆ SEA เป็นคนโหวตที่เขาพูดกันมาทำนองนี้ก็จะประมาณว่างานโหวตทั้งหมดหากลิซ่าได้คะแนนมากๆ จะเท่ากับว่าไร้ค่าทันที ที่ผมหยิบยกประเด็นตรงนี้มาพูดเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไป หลังจากปี 2021 ลิซ่าประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านสถิติ รวมไปถึงชื่อเสียงและเงินทอง ปี 2022 เธอก็ยังคงสร้างสถิติต่อไป ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในบรรดาเพลงอัลบั้มของศิลปินเกาหลี ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงโปรโมทจะเป็นตัวชูโรงในด้านของการเปิดตัวและพูดถึงน้อยวงอย่างมากที่เพลงรองในอัลบั้มจะถูกมานำเปรียบเทียบกับเพลงโปรโมทหลัก ยกเว้นเสียแต่ว่าในกรณีที่เพลงหลักกับเพลงรองมี MV ออกมาไล่เลี่ยกัน แล้วยิ่งเป็นเพลงในอัลบั้มที่ไม่มี MV อันนี้ต้องบอกว่าหมดสิทธิ์ทุกกรณี แต่ว่าของลิซ่านั้นเป็นข้อแตกต่างออก
And
ไปเธอกลาย
one of the other things I'm looking forward to in 2022
เป็นกรณีศึกษาของวงการเคป๊อปประเภทศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จที่สุดในปี
is
2021 ในขณะที่ตัววงนั้นยังคง active อยู่ ซึ่งยังคงมีกิจกรรมทำต่อไป และวงก็ดีไม่ได้ถูกยุบวงไปแล้วมาทำกิจกรรมเดี่ยว 9 มกราคม MV ลาลิสามียอดวิวบน YouTube 400 ล้านวิวได้สำเร็จ โดย MV ลาลิสานั้นปล่อยออกมาวันที่ 10 กันยายน 2021 โดยใช้เวลาทั้งสิ้น 121 วัน และวันที่ 10 มกราคม เพลง Money เพลงพลังออร์แกนิก ฉลองครบ 400 ล้านวิวต่อทันที โดยใช้เวลาทั้งสิ้น 108 วัน นับตั้งแต่ปล่อย Performance ออกมาตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2021 โดยการทำลายสถิติ 400 ล้านวิวของลิซ่าทั้ง 2 เพลง ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ รวมไปถึงบนจอทีวี และสื่อต่างๆ รวมไปถึงสื่อหลักของเกาหลีใต้ด้วย โดยก่อนที่จะมีสถิติ 400 ล้านวิวเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านั้นมีแฟนๆ พากันพูดกันว่าเพลง Money และเพลงลาลิสาเพลงไหนจะเข้าสู่ 400 ล้านวิวก่อนกัน ที่แฟนๆ พูดอย่างนั้นก็เพราะว่า Money Performance ถึงแม้ว่าจะมาทีหลัง MV ลาลิสาถึง 13 วัน แต่ Money ยอดวิวแต่ละวันก็ไม่เคยแผ่วทั้งที่เพลงนั้นไม่ได้รับการโปรโมทที่ดีจาก YG เลย แถมการโปรโมทเพลง Money ในอเมริกา YG เพิ่งจะคิดได้ตอนที่เพลงนั้นดังในอเมริกาด้วยซ้ำไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยเหตุผลจริงๆ ที่ไม่สามารถโปรโมทในเกาหลีได้อย่างเต็มรูปแบบเหมือนเจนนี่และก็โรเซ่แฟนๆ พากันคิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่ลิซ่านั้นเป็นศิลปินชาวต่างชาติ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในเกาหลีเองเป็นประเทศแม่ของเคป๊อปดังนั้นประชากรชั้นหนึ่งที่จะถูกผลักดันตามระบบอุตสาหกรรมเคป๊อปนั่นก็คือไอดอลที่มีเชื้อชาติเกาหลีใต้นั่นเอง ส่วนไอดอลชาวต่างชาตินั้นเพิ่งจะถูกเข้ามามีบทบาทในเคป๊อปทั้งนี้ก็เพื่อขยายความนิยมในตลาดต่างประเทศนั่นเอง โดยประเทศหลักที่เกาหลีใต้นั้นต้องการตีตลาดนั่นก็คือตลาดญี่ปุ่นและตลาดจีน ฉะนั้นหากเราจะดูในจำนวนของไอดอลที่ถูกเดบิวต์ขึ้นมา ปฏิเสธไม่ได้ว่าไอดอลต่างชาติที่มาจากญี่ปุ่นและจีนนั้นจะมีสัดส่วนที่มากกว่าปกติ ซึ่งเราจะเห็นว่าค่ายใหญ่ ๆ ในเกาหลี หากเดบิวต์ในเกาหลีแล้ววงมีกระแสในญี่ปุ่นหรือว่าในจีน พวกเขานั้นจะหอบผ้าหอบแพรพร้อมตั๋วเครื่องบิน ยกกำลังพลไปเดบิวต์อัลบั้มภาษาญี่ปุ่นภายใน 1 ปี ทั้งนี้รวมไปถึงจีนด้วย ซึ่งในจีนนะครับเป็นตลาดหนึ่งรองจากญี่ปุ่น แรงซื้อจากจีนนั้นถือว่าดีมากๆ หากใครเปิดตลาดจีนได้คือดังระเบิดและกินยาวๆ นั่นก็เพราะว่าจีนนั้นมีกลุ่ม support และเป็นฐานแฟนคลับที่ใหญ่มากๆ แบบมองเห็นได้ชัด แต่เผอิญว่าในปี 2016 ซึ่งเป็นยุคเคป๊อปที่กำลังยกกำลังพลทั้งซีรีส์และวงดนตรีไปถล่มจีนกลับเกิดชะงักขึ้น นั่นก็เพราะว่าจู่ๆก็เกิดเหตุความตึงเครียดในด้านการเมืองระหว่างสองชาตินี้ขึ้นมา โดยชนวนเหตุนั่นก็คือเกาหลีใต้นั้นให้อเมริกาเข้ามาติดตั้งทาร์ดซึ่งเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธ แล้วจีนก็แถลงว่าระบบทาร์ดของสหรัฐอเมริกาอาจจะมีระบบสอดแนมที่สามารถเข้าถึงระบบข้อมูลทางการทหารของจีนได้ ซึ่งจะทำให้ศักยภาพในการป้องกันของจีนนั้นลดลงหากเกิดสงคราม ช่วงนั้นก็ต้องบอกว่าจีนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนในที่สุดแล้วจีนก็ตอบโต้ด้วยการคว่ำบาตรแบนทุกอย่างที่เป็นเกาหลีใต้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าเพลงแบนออกไปจากจีน และที่สำคัญอย่าให้รัฐบาลจีนรู้ว่ามีดารานักร้องอวดหน้ายลโฉมขึ้นจอทีวีในจีนเด็ดขาดถ้าช่องไหนหรือว่ารายการไหนถ่ายทำเก็บไว้แล้วก็ให้เบลอออกและพรีเซนเตอร์ที่มาจากเกาหลีใต้ก็ให้ถอดออกทั้งหมดตอนนั้นถือว่ารุนแรงมากๆครับถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอุตสาหกรรมบันเทิงจากเกาหลีใต้เลยทีเดียว และด้วยความที่อุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีใต้เข้าจีนไม่ได้ เพราะเขานั้นจึงเบนเข็มเจาะตลาดในเอเชียและอเมริกาแทน ดังนั้นเราจะเห็นว่า ศิลปินที่มีกระแสอินเตอร์ดีแทบทุกวงจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยและ SEA มากขึ้น และต่อมาในปี 2020 ลิซ่าก็สามารถเข้าไปตีตลาดจีนได้สำเร็จด้วยช่องโหว่ข้อกฎหมาย นั่นก็คือลิซ่าเป็นคนไทย ดังนั้นเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ลิซ่าไปจีน พวกเขาจะบอกว่าลิซ่านั้นคือศิลปินชาวไทย และกำกับตัวหนังสือเป้งๆเอาไว้ทุกรอบอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าที่ลิซ่านั้นเป็นไอดอลชาวต่างชาติจึงถูกโปรโมทน้อยกว่าที่ควรจะเป็น นั่นก็เพราะว่าศิลปินชาวต่างชาติในเกาหลีจะถูกจำกัดสิทธิ์ในบางประการ โปรดอย่าลืมว่าในอุตสาหกรรมเคป๊อปมีรัฐบาลเกาหลีใต้เป็นผู้ควบคุมและสนับสนุนหลัก นั่นก็เพราะว่าอุตสาหกรรมเคป๊อปคือฐานเงินที่สำคัญในการดึงเม็ดเงินต่างๆเข้าสู่ประเทศ และเมื่อเคป๊อปบูมแถมไอดอลชาวต่างชาติมากขึ้น การจำกัดขอบเขตจึงจำเป็นต้องมี ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะว่าหากไอดอลที่มาจากต่างชาติเข้ามาเป็นไอดอลแล้วเกิดดังพลุแตกขึ้นมา แน่นอนว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นต้นแบบของไอดอลชาวต่างชาติที่ประสบความสำเร็จทันที และเมื่อคนแรกประสบความสำเร็จได้แล้ว คนต่อไปจะไม่มีเชียวลือ ซึ่งหากตอนที่ยังควบคุมไอดอลชาวต่างชาติเหล่านี้ได้ ก็ควรที่จะควบคุมมิฉะนั้นเหล่าประเทศที่เงินหนาจะเข้ามาทำลายความเป็นเคป๊อปและระบบการเงินของเกาหลีที่ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะเก็บภาษีได้ก็ตาม โปรดอย่าลืมว่าปีปีหนึ่งมีวงที่เดบิวต์ในเกาหลีใต้นับร้อยร้อยวง ซึ่งหลายๆค่ายก็เป็นค่ายเงินทุนข้ามชาติ ฉะนั้นการควบคุมสื่อจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ อันนี้คือการวิเคราะห์จากผมเอง อีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าลิซ่านั้นถูกโปรโมทน้อย และเพลง Money นั้นไม่ได้ถูกโปรโมทในเกาหลี ตรงนี้ในแฟนๆพากันคิดกันว่าในเนื้อเพลงของเพลง Money นั้นมีกล่าวถึงชื่อแบรนด์เนมอย่างเซลีน ซึ่งเป็นคำต้องห้ามที่ทางกองเซ็นเซอร์ของเกาหลีใต้นั้นไม่อนุญาตให้มีการพูดถึงชื่อแบรนด์เนม ชื่อสินค้าในเนื้อเพลงเพื่อการโฆษณาแฝง อย่างเช่นเพลง Kill This Love ของ Blackpink ก็ถูกแบนจากกองเซ็นเซอร์ KBS ด้วยเช่นกัน และก็บางคนก็บอกว่าเนื้อหาท่าเต้นนั้นไม่เหมาะกับเด็กๆ หรือว่ามีฉากขับรถเร็วในอุโมงค์เหตุผลตรงนี้นะครับจริงๆไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆก็คือเพลง Money และเพลงลาลิสาผ่านกองเซ็นเซอร์ของ KBS ซึ่งเป็นสถานีวิทยุหลักของเกาหลีใต้ ฉะนั้นจึงสรุปไม่ได้ว่าค่ายไม่อยากส่งเธอโปรโมทหรือโดนกฎระเบียบของศิลปินต่างชาติกันแน่ เพราะคนที่อยากได้เงินมากที่สุดก็คือ YG และค่ายรู้ว่าลิซ่านั้นเธอดังมากๆ และทำไมถึงไม่โปรโมท2เพลงพร้อมกันเพื่อต่อยอดทั้งที่เพลง Money ก็มีท่าเต้นและถูกถ่ายทำไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมๆกับ MV ลาลิซ่าแน่นอนครับว่า YG นั้นรู้ศักยภาพของลิซ่าตรงนี้ผมมั่นใจ เพราะว่าพวกเขานั้นคาดหวังยอดขายอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่านั้นสูงถึง 700,000 แผ่นใน YG ซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุดของศิลปินเดี่ยวในค่าย และก็ในวัน pre-order มีการ pre-order มากกว่า 800,000 แผ่น ซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุด ขออนุญาตเจาะประเด็นตรงยอดขายนิดนึงครับ ความน่าสนใจก็คือยอดขาย 800,000 แผ่น เป็นยอดขายที่แฟนๆนั้นรู้กันก่อนที่ YG นั้นจะประกาศออกมาแล้ว YG ประกาศออกมา 800,000 แผ่น แฟนๆนั้นตกใจด้วยซ้ำไป เพราะจริงๆแล้วแฟนๆคิดว่ายอดน่าจะแตะอยู่ที่ระดับ 900,000 กว่าแผ่น หากดูจากเว็บฮันทอและเว็บอื่นๆรวมกัน ที่ยอดไม่ถึง 900,000 กว่าแผ่น นั่นก็คือจีนมีมาตรการควบคุมสื่อของจีนพอดี มันเลยมีผลกระทบถึงวงการเคป๊อปในจีนแบบเต็มๆอีกรอบ ซึ่งแม่บาจีนทุกบ้านได้รับผลกระทบหมดเลย และช่วงนั้นดันเป็นช่วงเจ้ากรรมที่ลิซ่านั้นมีโซโล่พอดีมันเลยทำให้ยอดขายของแม่บาจีนถูกควบคุม และส่งยอดคืนอัลบั้มกว่าแสนแผ่นคืน YG ไป แต่ว่ายอดที่ส่งคืนไปก็นานแล้ว แล้วยอดใหม่ก็มีเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าบ้านแฟนคลับแต่ละบ้าน หรือแม้แต่แฟนคลับของลิซ่าเองก็ยังคงซื้ออยู่ และทำไมยอดยังคงถูกแช่แข็งไว้เพียงเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คาใจเช่นกัน มันแปลกแต่จริงที่อัลบั้มของเธอนั้น restock แล้ว restock อีก แล้วก็โซเอาแล้วโซเอาอีก การโปรโมทโซโล่ของลิซ่านั้นไม่เหมือนสมาชิกคนอื่นๆที่เดบิวต์โซโล่ไปก่อนหน้านั้นเลย งานเปิดตัวโซโล่เดบิวต์ของเธอมาทาง YouTube ทางฝั่งเกาหลีบทสัมภาษณ์ไม่มีรายการไม่มาวาไรตี้ไม่เจอ โอ้โห YG โดนสวดยับจนท้ายที่สุด YG ออกมาบอกว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยจากโรคระบาดแล้วหนึ่ง ความน่าสนใจของเคลิซ่ามันมีพิรุธเยอะมาก ถ้าคุณฟังมาตั้งแต่ต้น คุณจะรู้ว่าผมจะสื่อว่าอะไร ใช่แล้วครับ เพราะเธอไม่ใช่คนเกาหลี จริงอยู่ที่ YG คือบริษัทแม่ของลิซ่าครับ แต่อย่าลืมว่าบอร์ดบริหารของ YG ไม่ได้มีคนเดียว ในช่วงที่ออดิชั่นที่ไทย คนที่ fight จนลิซ่าได้มาอยู่ YG ก็คือชุดของคุณแดนนี่ คุณเท็ดดี้ วงวันไทม์พวกเขานั้นเสนอชื่อของเธอเข้าสู่บอร์ดบริหาร และก็เดินทางมาเจรจากับครอบครัวของเธอ เพื่อให้ลิซ่านั้นเข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ YG กลับมาที่เรื่องยอดวิวครับ 9 มกราคม MV ลาลิสามียอดวิวบน YouTube ครบ 400 ล้านวิวได้สำเร็จ 10 มกรา Money ฉลองครบ 400 ล้านวิวต่อทันที เรื่องนี้เป็นข่าวทั่วเกาหลีครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อบนเน็ตหรือว่าบนบอร์ด หรือแม้แต่ในทีวีของเกาหลีใต้เอง ความสำเร็จในครั้งนี้ลิซ่านั้นได้รับความสนใจจากสื่อเกาหลีเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นได้สร้างกำแพงไว้ให้ไอดอลคนอื่นๆที่จะมีโซโล่ไว้อย่างสูงลิ่ว และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเกาหลีใต้นั้นเปิดพื้นที่สื่อให้กับลิซ่าเพื่อเรียนรู้ความสำเร็จของเธอให้มากขึ้น และเธอจะกลายเป็นไอดอลหญิงคนแรกที่ไอดอลชาวต่างชาติจะหยิบยกมาพูด และเป็นแบบอย่างถึงความสำเร็จของศิลปินชาวต่างชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเคป๊อปเพราะมันไม่ใช่แค่เขาว่ากันว่า แต่มันคือเรื่องจริง สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีของลิซ่าในเกาหลีก็คือเพลง Money ถูกเปิดเป็นจำนวนมากในวันปีใหม่ โดยปกติแล้วเทศกาลขึ้นปีใหม่ของคนเกาหลีใต้เอง เขาถือเรื่องเพลงที่จะเปิดฟังครั้งแรกในปี เพราะมันหมายถึงการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา และเนื้อเพลงของเพลง Money เอง ก็เป็นที่กล่าวถึงความร่ำรวยที่หาได้ด้วยตัวเอง แน่นอนครับว่าทุกคนนั้นอยากรวย ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกเพลง Money เป็นเพลงต้อนรับปีใหม่ Money ขึ้นชาร์ต real time ของเมลอนในวันสิ้นปี 1 นาฬิกาของวันที่ 1 คือหลังเข้าดาวในปีใหม่นั่นเอง เพลง Money นั้นเข้าสู่ชาร์ตเพลงหลายชาร์ตไม่ว่าจะเป็นอันดับ 7 อย่างเมลอน Real Time ซึ่งเป็นสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี นอกนี้แล้วยังติดชาร์ตของ Bugs ในอันดับที่ 13 และ Genie ในอันดับที่ 19 และนอกจากนี้แล้วชื่อของเธอนั้นยังถูก search real time บนเมลอนอันดับที่ 3 อีกด้วยครับ เรื่องนี้สามารถบ่งบอกถึงความปังได้ทันทีว่าคนเกาหลีนั้นให้การยอมรับเธอมากขึ้น ยกเว้นเสียแต่ว่ามีเกาหลีบางส่วนเล็กๆเท่านั้นที่ตั้งกระทู้ล้อเลียนและแสดงความคิดเห็นเป็นชาตินิยมอยู่ จริงๆ แล้วคนเกาหลีนั้นเขาชื่นชอบลิซ่ามากๆเลยครับ เราจะเห็นได้จาก reaction และก็ความรู้สึกส่วนตัวที่พวกเขานั้นพูดกันออกมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป
คนเกาหลีเกลียดน้องลิซ่าหรือเปล่า
왜 그런 얘기가 돌지?
근데 주변에 진짜 싫어하는 사람 없다.
어, lisa 좋아하는 사람 엄청 많아요.
ในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นอาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่ชื่นชอบเธอ แต่จริงๆนั้นลิซ่านั้นถูกยอมรับมานานแล้วจากทางฝั่งวงการบันเทิงของเกาหลีใต้ด้วยกันเอง
원래 아이 돌을 많이 좋 아하는 타입이 아니 었어 요.
ไอดอลหรือแม้แต่ดาราหลายๆคนชื่นชอบลิซ่าเป็นการส่วนตัวมากๆ โดยเฉพาะเรื่องเต้น เจสซี่บอกว่าเธอนั้นน่ารักเธอเก่ง ฉันอยากได้เธอนั้นเป็นลูกสาว ฉันคิดว่าเธอนั้นเป็นนักเต้นที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ส่วนสมาชิกของ Girl Generation อย่างฮโยยอนและทิฟฟานี่ก็บอกว่าลิซ่านั้นเป็นผู้หญิงที่เต้นเก่งที่สุดในหมู่ไอดอลหรือแม้แต่นักแสดงชเวยูฮวาก็กดติดตามลิซ่านักแสดงลีชานยุนก็ชื่นชอบการแต่งหน้าสไตล์ลิซ่าด้วยเช่นกัน คุณคยองโฮนี่หนักเลย จัดว่าหนักเลย เห็นหน้าเอลซ่าเป็นลิซ่าไปแล้ว <laughs> และเพลงของลิซ่าเองก็ถูกใช้ในรายการเพลงหลายครั้งด้วย อย่างในรายการ Mom is Idol ทาง TVN คุณกาฮีก็ได้ใช้เพลงลาลิสาระเบิดความปังระดับนางพญามาแล้ว และนี่คือคิดไปเล่าไปหาข้อมูลไปในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.